โอ้ยหนาว
อย่างหนาวเลย
ลมมาแรงเลย
วันนี้พวกเรานะครับ อี้เนะ เจแปน เหมือนเดิมนะครับ กับณคนเดิมเพิ่มเติมไว้ค่อยบอก
<laughs> อลิสค่ะ
ครับแซมแซมครับหลังกล้องสู่หน้ากล้องครับ
นะครับผมวันนี้เรา3คนเนี่ยมาเดินเล่นกันแต่ว่าคืออากาศหนาวมากๆแล้วเลยคุยกันว่าเฮ้ยผู้ชาย2คนน่ะอยากจะหาความอบอุ่นให้ร่างกายบ้าง
<laughs>
ผมเจอความอบอุ่นของผมแล้วแหละครับ
อะไรนะครับคุณแซมครับ
นี่เลย
อะไรวะ
อ๋อ อยากไปใช่ไหม
แป๊บหนึ่งมันคืออะไรบอกก่อน
พี่ไม่ต้องรู้หรอกมันคืออะไรพี่เห็นหน้าอันใสๆที่เขาอยู่บนโปสเตอร์นั่นไหม
เมด นะ
พี่ขอส่องได้มา
ผมขอสามแล้วกัน
โอ้ยหยุดหยุดหยุดเออก็เดี๋ยวไป maid cafe กันเนาะ
ไปเมดคาเฟ่กัน
ใช่
ไหนแล้
ไปทำคาเฟ่
วจะไปยังไงอะ ฮะแล้วจะไปยังไงอะลิฟ
บัวไดอะ
ไป
ทางนี้
ทางนี้ทางนี้
อย่างนี้เลย
นี้บอกทาง
หลงชิบหายเลยอะแล้วหนึ่งแล้วพามาทำไมซอกหลืบเนี่ยบ้านอยู่นู่น
นี่ทางนี้ทางนี้
เชื่อได้ปะวะ
เดี๋ยว อลิสเคยมาเหรอ
ไม่เคย
อ่ะเรารู้ได้ไงอ่ะ
อ่านป้ายนั่นไง
บ้านเขียนเหรอจริงปะเนี่ย
มันอ่านออกป่ะเราอ่านไม่ออกป่ะพี่
มามามา
มันอ่านออกแต่ประมวลผลผิดอะเด็
นี่ถึงแล้ว
นี่เปล่า
ใช่
ไหน
เฮ้ยผมว่าครั้งนี้มันไม่ผิดว่ะ
แป๊บนึงอันนี้เขียนว่าอะไรลิส
เมโดคาเฟ่หืม
อันเนี้ยที่เป็นรูปขี้มูกไหลเนี่ย
ขี้มูกไหลเหรอ ไปหมดนะอันนี้มัน ไม่รู้อะช่างมันเถอะ
มันจะรู้ได้ไงมันกลับด้านอยู่
มันเขียนว่าเซนโกคุสไตล์เซนโกคุ
เออมันกลับด้านอยู่ ไหน ไม่มันเขียนตรงนี้ด้วย
มันเกี่ยวกับพวกแบบนักรบ กูอยากเป็นโนบุนากะว่ะไป
อืม
ผมขอเป็นทหารโนบูนากะก็ได้
มาไปดูกันเลยดีกว่า
ตามข้ามาเราต้องบุกไปตีทัพหน้าให้แตก
มันจะเหมือนอย่างนี้ป่ะพี่เหมือนที่เราเวลาเราดูหนังในหนังอ่ะที่เวลาเขาลบกันแล้วก็จะมีแบบเจ้าเมืองแล้วก็จะมีสาวของเจ้าเมืองที่จะออกมาแบบ เอ้ยตัวเอ้ยหลุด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 พี่หลุดหลุด
ตอนนี้อยากได้ฉากถวายตัวที่สุดแล้วเนี่ย
<laughs> ถวายตัวไปทั้งตัวเลยพี่
เฮ้ย
กดแล้วแป๊บนึงใจเย็นๆนะ
วันนี้ เฮียบอกให้พูดอะไรพูดตามที่เฮียพูดใช่ไหม เกมมันต้องเดินได้มีความเป็นทีมเวิร์กรู้ไหมฮะ
ไม่
โอ้โห เมื่อกี้แม่งโผล่หน้าเข้าไปผมเห็นเลยว่า
อลังการอ่ะ
เขาทำหน้าอย่างนี้เลยผมด้วย โอ้ตาสุกตา
โอ้
โอ้ดู
กูนึกว่าตู้ดับเพลิง
นี่ น่าจะเป็นคอสตูม หลักของร้านเขาใส่อย่างนี้อยากจะแบบ
อยากจะได้เขาได้สนมแบบนี้มาอยู่ในทัพหน้าของเราจริงๆกองทัพต้องเดินเดินด้วยท้อง
ผมขอเป็นทหารม้าแล้วกันนะพี่มา
อย่างที่บอกร้านนี้พอขึ้นมาปุ๊บเนี่ย พลังในภายในเราเนี่ยมาหมดเลย
รีเรนจักระแป๊บนึง แบบพร้อม
เสร็จแล้วยัง
อ่ะโอ้โหมันเห็นพอดีเลยว่ะ
อ่ะ
ว่าไง
อ่าจองโต๊ะละมามามา
ไอ้มีโต๊ะแล้วเว้ยอะไรเว้ย
เอ้ ยเปิดโต๊ะให้ด้วยเว้ย
สวัสดีครับสวัสดีครับ
อาซามิ はい。
最初にちょっと説明をする
はい、わかりましたเขาบอกมีสิ่งที่เขาอยากจะมาแบบว่าอธิบายก่อนมา
ไม่ต้องอธิบายอะไรทั้งนั้นน่ะ
わかりました
แค่หน้าก็ได้แล้วเนี่ย
パネルが見えどなた様という上司の方です。として今日もお給仕に励んでおります。そう。
あ、これは大丈夫です。
大丈夫ですか？じゃあここまでで大丈夫ですか？
ก็คือเมื่อกี้เขาเล่าเรื่องของที่นี่
ไม่ได้ฟังเลยว่ะพี่
เอาสั้นๆเลยนะก็คือพวกเราเหมือนมาเข้ามาในเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเหมือนที่ของ
ปราสาท
เออใช่
โนบุนากะ
ใช่ใช่
บอกเนี่ยโนบุนากะ
โนบุนากะ
เขาก็เลยเหมือนแบบผู้หญิงจะมา protect อะไรอย่างนี้ก็เลยแบบให้แต่งตัวเหมือนเป็น maid แค่นั้นแหละ
3名様。
3名様。
はい、じゃあこちらどうぞ。
เนื้อเรื่องไม่สำคัญ เนื้อหนังสำคัญกว่างานนี้มา นั่งไงดีวะ
วันนี้ผมขอฝังตัวเองอยู่ที่นี่เลยได้ไหมครับ
วันนี้แกทำหน้าที่แปลให้เฮียอย่างเดียวด้วย
ครับผม
เอ้ย bye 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 น่ารัก
โอ้ยโบกไม้โบกมือด้วย
inner ล้วนๆงานนี้
次にメニューの説明ちょっと移らせていただきます。はい、じゃあ、よいしょ、ごめんなさい。よいしょ、こちらがですね、初めての親方様、姫様限定のメニューです。
はい。
こちらがソフトドリンクまたは生ビールのパン、ロシアンたこ焼きまたはシュークリーム対決ができます。
ได้เลยจ้ะ
そう、辛いやつ。
อะไรก็ได้
อะไรก็ได้
ได้หมดเลย
で、あとは前でいたします。はい。
น้ำประปาเฮียก็กินได้
โอเคก็คือมาสิ่งที่เขาเมื่อกี้อธิบายก็คือที่นี่เขาจะมีเป็นเซตอันนั้นก็จะมีแบบเครื่องดื่มอาหารอะไรอย่างนี้ แล้วก็มี service จาก maid อะไรนี้หน่อยๆ
service จาก maid
เอาอันนั้นอ่ะเอาอันนั้นอ่ะเอาอันนั้นอ่ะ
เขาบอกว่าอันนี้อ่ะ
เออ
これが一番人気あるの
そうです。
เขาบอกเนี่ยที่แบบกำลังแบบป๊อปสุดคนแบบมาใช้เยอะสุด
เออทำไมอ่ะทำไมอ่ะ
あどういうそうあメイドさんと一緒に写真撮れるอ๋อถ่ายรูปกับ maid ได้อะไรอย่างนี้
แล้ว service อ่ะคืออะไร
นี่คือ option แรกใช่ไหม
ใช่
opt สองคืออะไร
こちらのはどういうさ物も持って帰って
そうです。
ได้ของด้วยเห็นไหมของพวกนี้
ตายแล้ว
ได้ของด้วยแล้ว opt สามได้อะไรอ่ะ
タンブラーの。
あじゃあ最後のは
はい、こちらですね、メイドさんその初陣セットプラスオリジナルグッズも持ち帰るプラスライブ1曲歌います。
เขาบอกว่าอันสุดท้ายอะคือก็มีทั้งสิ่งของที่จะได้ แล้วก็มี service จาก maid ใช่ไหมแต่มีแบบร้องเพลงมาให้ด้วย
ร้องเพลงให้ด้วย
ใช่ maid จะมาร้องเพลง
ถือไม้พี่ถือไม้
ตรงนี้
ถือไม้
ตรงนี้ก็จะเป็น stage แล้วเขาก็จะร้องเพลงมาให้ฟัง
ตายแล้วพักนึงเรียมดาวจะไหลวะ
แน่ไหน
อุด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 
แต่แพงนะ
อันไหนก็ได้เฮียเอาหมดอ่ะ
เออ
リンクでも結構楽しめるので。
อะไรอะ
じゃあそうし
ます。
はい。
そしたら多分決まったらちょっとこのナルコで頼もう
頼もうって言って
そう呼ぶと私が来ます。
あ、わかりました。
じゃあちょっとお願いしてもよろしいですか。
ถ้าเราสั่งปุ๊บเขาจะมาฮะ
ใช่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 อ่ะ
頼もう。
อยากหนึ่งสองสามอ่ะเราเลย頼もうพูด
ฮาโนโม โอ้น่ารักอ่ะ
はい、じゃあこちら
はい、このセットでお願いします。
セットでかしこまりました。
น่ารักอ่ะ
อยากอยู่ญี่ปุ่นแล้วเนี่ย โอ้ยตายห่าแล้ว
นี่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 ไม้นี่ต้องเอากลับบ้านพี่ พอถึงบ้าน
อยากดื่มอะไรมีโค้กมี ginger ale
ginger ale
อยากกินนมสด
ไอ้
อ่ะ ginger ale เลย
อะไรก็ได้อะที่เขาอยากให้
メイドさんがなんか recommend とかありますか？
レコメンド？
はい、してほしいって選んでほしい。
あ、選んでほしいの。
はい。
そしたら、
はい。
คนน่ารักเลยอ่ะ
アルコールがないやつ。
ないやつ。
はい。
そしたら、実はメイドさんに一人一人カクテルがあって、ここにノンアルコールのカクテル。
ครับพิเศษเฉพาะพี่
そうだね、プレゼントします。
มันจะมีแบบว่าให้สั่งแบบค็อกเทลที่มันไม่มีแอลกอฮอล์นะ แล้วว่าเขาก็จะแบบมาเสิร์ฟแล้วก็มีแบบรูปให้ด้วย
รูปใคร
อ่ะその写真はメイドさん
はい、私だけの写真です。
ใช่แบบรูปหน้าเขาอย่างเดียวอะไรประมาณนี้
จริงเหรอโอ้ตายแล้วลิสยืมตังค์ก่อนเด้
ไม่มี
พกมันน้อยจะอยากได้
ล้างจานอยู่นี่ก็ได้พี่
เฮ้ยคุ้มนัว
はい、じゃあ、あと
คือแบบ
たこ焼きかsoundcream。
เคยมีความรู้สึกฟินไหมเข้าใจเลยเวลาแบบพวกติ่งมันเจออะไรอย่างเงี้ย
辛いのが
ผมมันโดนเต็มๆอ่ะ
ロシアンルーレット。
ดูดิแค่มองก็ใช่แล้วอ่ะ
กินได้ไหม
หรือว่าจะเอา soundcream
เผ็ดเผ็ดของเขา
นี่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 
そうなんです。
อ๋อ
この中から缶バッジを一つ選んでもら
เขาให้เลือกอัน
เขาบอกว่าให้เลือกอันหนึ่งได้
เอาคนไหนดีเขาบอกเอาคนไหนดี
เออเอา
แซมเอาเบอร์ไหนดีอะลูก
เบอร์ไหนเหรอ
เอาได้แค่อันเดียวนะ
แซมเลือกมาแซมเลือกมา
เฮ้ยเบอร์ไหนกลับบ้านก็ได้พี่
เฮ้ยเจ๋งอะกี่อันก็ได้แต่ขอซ้ำได้เปล่า
เออซ้ำกี่ที
เอาคนไหน
เอาเขาก็ได้เขาคนไหนอะ
あ、私のは
はい
これです。
อัน
เฮ้ยเนี่ยไหนโอ้ยโมเอะ
จะ
ตายละ
これで大丈夫かな。これで。
อ่า
はい、じゃあこちらでありがとうございます。あと
เซนโกคุ แซมเลือกมากพี่เลือกได้แล้วพี่เลือกอันหนึ่งแล้วแซมเลือกอันหนึ่ง
นะ
This is love song.
อ๋อนี่มีเพลงแบบรัก
結構人気です。
อ่ะ
เขาบอกว่าอันนี้อะป๊อปป๊อปป๊อป
ป๊อปป๊อปตามพูดอะไรก็เชื่อ
เอาคลิปคลิปนะคลิปคลิป
คลิปยิบยิบ
คลิปคลิป
คลิปขอแบบหลุดๆได้ไหมหลุด
คลิปคลิป
เขาเรียกว่าอุต้าอะไร
歌ですね。はい。
มีแต่เพลง
เหรอ
เออ
มี MV ไม่มี MV เหรอ
ไม่มีโอเค
บอกสนใจรับคนถ่าย MV ใช่ไหม
พอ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 ให้
กระป๋องหันษา
มีหน้าพวกเขาด้วยอะ
โอ้ตายแล้วเนี่ยเอากลับบ้านนะเนี่ยเวลาวันนี้ก็แบบปิดหน้าทุกคนนะวันนี้เราจะดื่มด่ำกับคนนี้ก็ปิดคนนี้ก็ดื่มพรุ่งนี้เปลี่ยนคนก็เปลี่ยนเป็นคนนี้ก็ดื่มเป็นไงล่ะ
พี่โคตรโรคจิตเลยว่ะ
ทางแม่ง
ありがとうございます
はい、じゃあ袋を入れいたしますね。
黒も
หวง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 
บอกว่าให้ใส่ถุงด้วย
ใส่ถุงก่อนปลอดภัย
เดี๋ยวของแตก
เราถือไม่หล่นไง
ใช่เดี๋ยวของแตกเสียหาย
ปลอดภัย เดี๋ยวเอาถุงมาให้เราด้วยนี่
ใครจะถือคะ
พี่ใส่ถุงแล้ว เอ้ยพี่ถือถุงแล้ว
โอ้น้ำมาแล้ว
เป็นไงของพี่เจอรุ่นใหญ่ต้องดื่ม a little bit แอลกอฮอล์ ginger ale
ジンジャーエール。
Ginger ale
はい。メロンソーダ。
เขามีป้อนไหม
アイスミルク。
ให้ดื่มนมเนี่ยเขาบอกให้ดื่มนม
น้ำนมข้าว
そう。あ、テイスティングまじおまじないをします。
อ่ะมันจะมีแบบโอมาจิไนก็คือเหมือนแบบให้พรอ่ะดูดูดู
じゃあハートを作ってもらってます。
ให้ทุกคนมา
ハート作って、美味しくなーれ。
โอ้ย
โอ้ยชิคนาเด้
萌え切り。
โอ้ย
そうそうそう、一緒に。
เขาบอกว่าฟันได้เลย
ให้ฟันเขาเหรอเฮ้ย
またしてない。いくよ。
มาทำพร้อมกัน
ตกใจ
せーの、美味しくなーれ。萌え切り。ありがとうございます。
กำไรโว้ยเฮ้ยกำไร
ありがとうございます。
เฮ้ยพี่กูไม่ให้เว้ยกูดูมา
เฮ้ยคืน
โอ้ยระวังระวัง
เมื่อกี้นั่งคุยกับเมย์อะลืมไปเลยว่ามีไอ้นี่นั่งอยู่ข้างๆอะปล่อยสันดานตัวเองมาล้วนๆเลย
นี่เขาก็ญี่ปุ่นนะเนี่ยนะ
เก็บไว้เนี่ย
เมื่อกี้กลายเป็นเชอรี่พูดได้ไปแล้ว
เดี๋ยวจะไม่แปลให้แล้ว
โอ้ รักนะนวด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 
โอ้ยพอพอพอ
ชีวิตนี้มันแปลไม่ได้นะไม่มีค่าเลยนะ
เดี๋ยวแค่นี้พี่ถึงแล้วเหรอ
โอ้ยแม่งรู้สึกแบบตัวเองไม่ใช่ตัวเอง
เฮ้ย
เฮ้ย
かっこいい。
เขาบอกว่าหล่อมาก
อ๋อจริงเหรอ
かっこいい
かっこいい
อ๋อบอกถ้าเกิดมาขอแต่งงานได้ไหม
ไม่แม่ดีกว่า
เอาโอ้ดีตัวขอด้วย มันแบบพอใส่ไอ้นี่ปุ๊บอะ
ดีกว่าว่าแบบว่าเขาสเปคแบบคนไหนดีไหมもしもうどちら
ไม่ ท่านโนบุนากะวันนี้ท่านต้องสละบัลลังก์ให้ไดเมียวคนใหม่แล้วแหละ
ไดเมียวเหรอกูฮาราคิรีมากเลยเลย
พอพอพอ
เฮ้ยแอมของแบบเนี้ยยังมีตัวสำรองอยู่นู่น
ถามไหมถามคนนั้นด้วยไหม
มาหาแล้วฮัลโหล
เขามาหาแล้วฮัลโหลพี่นะ
มาเร็วมาเร็วมาเร็ว ถามก่อนเลยสเปคชอบแบบไหน
あ、ちょっと聞いていいですか
เขายังไม่ทันเสิร์ฟเลย
タイプはもうどちらの方が好きですか
どちらもかっこよくてどっちも大好きです。
เขาบอกว่าทั้งสองคนดูเท่มาก
เอาถ้าเลือก
ต้องเลือกคนเดียวต้องเลือกคนเดียว
選ばないといけない
เลือกผิดกูตบจริงอ่ะคนเนี้ย
どっちか選べないです。
เลือกไม่ได้
เลือกไม่ลงจริงๆกันกูเลย
เก็บไว้แล้วสองคนบอกเลือกเถอะเลือก
あ、お願いします。
どっちも。
เลือกไม่ได้จริงๆเลือกไม่ได้จริง
กูก็เขิน
กูเขินกว่าอีก
เลือกสักทีเลยกูเขิน
มึงยังเสมอตัวกูไม่ติดลบอยู่
わからない
どっちかです。
ค่ะタイプ
แม่งเหมือนจับลอตเตอรี่เลย
มันนึกไม่ต้นไม่ยาวอ่ะ
どっちの方が
どっちかですか
もし彼氏にするんだったら
選べないです。
แป๊บนึงแป๊บนึง
どっちかって言ったら
あ、บอกว่าเขาเลือกไม่ได้
เฮ้ยเท่ากันนะเว้ยไอ้โต
เกือบติดลบแล้วไงล่ะ
แป๊บนึงกูจ่ายตังค์ก่อนกูเรียกขึ้นไปน่ารักอ่ะ
เขาบอกว่าพี่แซมก็รอ
ไม่โคตรปลอบใจอย่างเจ็บมาคำเนี้ย เอาเว้ย เราได้คนละดอกโอเค
こちらロシアンたこ焼きって言いまして、6個のうち1つだけわさびが入っております。はい。
あ、一つが辛い
一つ
เขาบอกว่าในนี้มีอันหนึ่งที่เผ็ดทุกมันมีอันหนึงเผ็ดใช่ไหมก็คือทุกคนเขาก็จะมาแบบมากินพร้อมกันแล้วก็ดูว่าใครได้อันเผ็ด
じゃあ一つ選んで
แล้วถ้าเกิดว่าโดนแล้วไงต่อ
あ、もし辛いのをないっていうことです。
ないです。
ไม่มีอะไรแค่แบบคนที่ได้
เป็นเกมเป็นเกม
ก็แบบ
เอางี้ละกัน ใครโดนอันเผ็ดเนี่ย เอาเขากลับบ้านไปเลย
เฮ้ย เฮ้ยพี่เลือกก่อนดีกว่า
เดี๋ยวถามเขายังวะ
เอาไหนเอาไหน
แข่งกันเร็วแข่งกันเลย
ไอ้บอลนี่
หยิบเลย
จิ้มก่อนเลยนะ
จัดเลย
一緒に
อ่ะเขาบอกพร้อมกัน
พร้อมกัน
ก็คืออ่ะจะ
เหรอโอเค
じゃあ選んでください
ไอพี่เอาอันไหนไอ้นี่ก่อน
ยังนะยังนะยังนะ
นี่ก่อนนี่อันไหน
じゃあ私も
นี่ไหนใช่ไหม
選ぶので
เขาก็จะเลือกอันหนึ่ง
ให้เขาเลือกก่อนเขาเลือกก่อน
どうしよう。じゃあこれで
เอาเรื่องตรงกลางได้
一緒に
งั้นเฮียเลือกประกบเขาเลือกประกบเขาเฮียเลือกอันนี้ ทำไป
ไปชนชน ทำกระแดกเหล้า ไอ้วาซาบิ
เนาะ
ตาไหลเลย
เฮ้ยเผ็ดจริงเหรอวะ
โคตรเผ็ดเลย
น้ำตา
นั่งเอาจริงนี่หว่าก็เผ็ดเล่น
ว้ายตายห่าไอ้แซมวาซาบิจะเข้าในเผ็ดกว่ากัน
ๆบอกเขาว่าเขาเผ็ดร้อนกว่าวาซาบิยิ่งนะ ข้าขอลาก่อน
お姉さんの方がもっとスパイシーで可愛い。
ありがとうございます。
ไม่เป็นไรฮะพูดทั้งน้ำตาเลยกู
โอชิโอชิคิเรเน่
ありがとう
คิเรเน่คาวาอิ
อาหารต่อมามาแล้ว
มามาแล้ว
オムライスです。はい。
โอ้
はい。
อันนี้มาแม่งเป็นอะไรวะเนี่ยขนมปังเมลอน
何書いてほしい
เขาอยากถามว่าอยากให้เขียนอะไรบนนี้
เห็นว่าอะไรดีอ่ะ
えでも大丈夫。
เอ๊ะเดี๋ยวเป็นรูปก็ได้หรือว่าแบบอยากให้เขียนข้อความอะไรอะไรก็ได้
นี่วาดหน้าพี่นาเนี่ย
เหรอเอาจริงนะ
ฆ่ากูอ่ะ
พี่กันดิมัน
หน้าสั่นเลยตัวเองเอา
あ、似顔絵。
ใช่似顔絵
この兜付きが。
เพราะอยากให้มีแบบอันนี้ด้วยเปล่า
เอามีด้วยมีด้วย
ああ、なるほど。
難しいねこれ
วาดกูเบี้ยวกูจูบจริงๆอ่ะ นี่คืออะไรเนี่ยแป๊บหนึ่งนี่วาดคนหรือปังปังแมนวะเนี่ย นี่มีขาแล้วมีขาแล้ว
それお店の名前ですか？
はい、そうです。
お店の名前なんて言うんですか？
戦国メイドカフェです。
あ、戦国メイドカフェ。
はい、mononopu。
เขากำลัง เขียนชื่อร้านอยู่
โอ้
戦国メイドカフェ
はい、mononopu と言います。
mononopu
บอกเขาช่วยเขียนที่ใจพี่เลยได้ป่ะ
หน้าเด็กหน้าสั่น
なです。あ、了解です。
Beer อ่ะ N A N A ではい
なはNA NA で大丈夫ですか？
เบียร์นะโอ้
จานนี้ใครกินกูต่อยพูดเลย
まだしました。
แดกสิครับรออะไร
จะกินหน้าตัวเองแล้วยัง <laughs> กินก่อนแล้วกันบ๊ายบาย
กินไม่ลงอ่ะ อื้นตันอ่ะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวกินให้
อร่อยเนี่ย
อะไรเหรอ เนี่ยเกิดอีกนิดนึงจะป้อนแล้วนะเมื่อกี้
こんにちは。こんにちは。はい、ですね、本日初陣極みセットを頼まれた親方様、姫様がいらっしゃいますので、mononopu のテーマソングでもあるさよならのラプソディを歌いたいと思います。それではミュージックスタート。柔らかな風に吹かれて、でも一つ簡単な一言が言えないの、いつもいつもいつも君が好きだよ。どんな時だって胸の中溢れている幸せもらってばかりで、私からはどんなこと返せばいいんだろう。いつまでも忘れないこの時は永遠じゃないからね。そんな日々とはさよならさよならしなくちゃ。まだまだ行くよ。君が大好き、涙見せないで、言えたかな、喉はなんだか熱いけど。はい、ありがとうございます。はい、ありがとうございありがとうございます。
เหนื่อยชิบหาย
กูรู้เลยว่า อายุแม่งไม่ใช่แค่ตัวเลขอีกต่อไป
เฮ้ยแต่ว่าทำไมลุงเขาเก่งจังวะแม่งตบทุกจังหวะถูกอ่ะ
เออ
มันมีการถ่ายรูป
เอาไว้ถ่ายรูปด้วยถ่ายรูปเว้ยถ่ายตรงไหนอ่ะ
ฮัลโหล ไอ้กูเล่นเหมือนโอตาคุเลยวะ
เหมือน
席をここで一緒に
เขาบอกว่า
โอ้ยเขาบอก
2 人で
ให้ไปตรงนี้
ให้เรา
อ้าวอลิสมาด้วยกันตั้งแต่เมื่อไหร่วะเนี่ยลืมไปแล้ว
ここでいいんですか？
เอาอลิสไม่ได้กลับไปแล้วเหรอ
โอ้ยใจร้าย
โอ้โหแม่งโคตรได้
เฮ้ยขึ้นแทนว่ะ
เหี้ยหัวกูชนไหมเนี่ย ดีใจอ่ะ
อ้าว
เอานั่งลงอ่ะไม่รู้ดิวะ
นั่ง
ここに
โอ้ยเป็น
โอ้โห
じゃあどうしよう。
โอ้เมื่อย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 
こっちやろ。
เอาไงอ๋ออย่างงี้ทำอย่างงี้ด้วยทำอย่างงี้ด้วย เอาโอเค
ありがとうございま
โอ้ยที่นี่เขาไม่ 3 2 1นะครับโมเอะโมเอะคิว
す。ありがとう。萌え萌えキュン。
โมเอะโมเอะคิว
โมเอโมเอเคียว
คิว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 
โอ้ตาย
お絵かきしてきます。
อ่ะเดี๋ยวเขามีแบบ
さあ、
ให้
เออ
อ่ะให้
ちょっと待っててくだ
ได้ได้
เขาบอกรอแป๊บนึง
さい。
เดี๋ยวแป๊บนึงไม่เป็นไรอลิส
อะไร
ขอบคุณนะ ที่พามานะแต่ทีหลังอะ
ถึงญี่ปุ่นเลย
มาแปลเฉยๆแต่ที่เหลือเฮียต่อกันเอง นี่ไม่ใช่เอาไปแล้ว
โอ้ย
Welcome to Japan เฮ้ย
ผมเว้ย
แย่งเหรอ
เอ้ยมีใบเดียวเว้ยของผมเว้ย
คนละครึ่งเลยวะคนละครึ่งหน้าก็ยังดี อ่ะ
เดี๋ยวได้แล้วจงชิงหน้าพี่พี่ไม่ให้ไง
ไอ้บ้าก่อนอื่นเลยอ่ะจีบตั้งนานแล้วไม่รู้ชื่อ
あ、はい。朝倉義景の娘、桔梗と申します。
桔梗桔梗
はい。
โยโกะ
桔梗
桔梗。
กิโยโก
โยโกะ
กิโย
桔梗
โก
桔梗。
桔梗
กิโยโก
ฮิโย
กิโยโก
桔梗。
ฮิโย
桔梗。
ฮิโย
พี่
桔梗。
เปิดหูเลยดิ
井伊直政の娘の井カノンって言います。
ขนม
カノン。
ฮาโน
ขนมอยากกินนะกรุบกรุบปะ
ฮาโน หาแล้วภาษาไม่สำคัญแล้วภาษามือภาษากายอย่างเดียวแล้วชั่วโมงนี้ ถามเขาหน่อยสาวสวยสองคนนี้ว่าแบบมีคนไทยมาเที่ยวอย่างเราบ้างเปล่า
お客さんでタイ人の人とか来たことありますか？
あんまり初めてですね。
初めてです。
初めてです。
เขาบอกว่าคนไทยนี่คนแรกเลย
เฮ้ยเขาบอกเราเป็นคนแรกว่ะ
โอ้โหตายแล้วเปิดซิงเฮ
ชอ้
ยจับมือจับมือจับมือซิงเว้ย ไม่เข้าใจ แล้วเวลาคนมาเที่ยวเนี่ยส่วนมากอายุเท่าพวกเราป่ะหรือว่าเป็นผู้ใหญ่
来るお客さんの年齢はほとんどどのくらい？เขาบอกมีหลายเลยแบบทั้ง20ขึ้นมาอะไรประมาณนี้
นี้มีคนจีบบ้างไหมมามีคนจีบบ้างไหม
あ、来てなんか携帯電話番号も教えてくださいとかってなんか
いないです。
いや、ไม่มีไม่มีไม่มีที่
大丈夫です。
อ้าวไม่มีแต่จีบได้
นี่เขา อันนี้ไม่รู้
เขามีเมดกี่คนในร้านเนี่ย
あ、このお店はメイドさんは何人
メイドさんは大体20人ほどいらっしゃいます。
え、20 人もมี20คนあ、それって、毎日変わるんです
เฮ้ยพี่
そうですね、
พี่เลื่อนตั๋วเครื่องบินได้ป่าวะ
เขาบอกว่าแบบทุกวันก็เปลี่ยน maid ที่มา
โอ้ยมาสักอาทิตย์หนึ่งคงครบอ่ะนี่แม่งฮาเลมชัดๆเลย บอกว่าที่จะมาญี่ปุ่นอีกครั้งต่อไปเขามาหาเขาโดยเฉพาะ
さんに会うために来ますって。
ありがとうございます。
ดีใจด้วยกูได้ผลเว้ย
เขาบอกว่าเป็นมารยาทเลยนั่นแหละ มึงอย่าเพ้อเจ้อ
เขาพวกเขาว่ามี Twitter ของตัวเองด้วย
มีทวิตเตอร์
ถ้าอยากติดตามก็ติดตามได้
ตายแล้วรู้จักคนไทยน้อยไป
เออ
สาวกณถล่มไลค์เดี๋ยวรู้เรื่อง
แต่แป๊บนึงนะ ถ้าเป็นภาษาญี่ปุ่นอ่านได้ด้วยเหรอ
คนอย่างพี่เนี่ยภาษาใจก็พอแล้ว เอาแต่อยากถามอะไรเพิ่มมาเดี๋ยวพี่ไปคุยกันหลังไมค์เอง
โทรศัพท์ที่อยู่เป๊กยังไง
แป๊บนึงมึงเยอะไปปะวะ
เยอะไป
อ้าวก็ถามเลยก็ได้พี่เหรอ
มึงเยอะไปปะวะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวครั้งต่อไปที่มาญี่ปุ่นเดี๋ยวผมจะมาหานะครับ
あ、日本来た、日本また来たら会いましょうって。
ありがとうございます。またお待ちしております。
เขาบอกว่าเขาจะรอ
ได้พี่ไม่ทำโอเค นะครั้งนี้ก็สนุก
อืม
ตื่นเต้น
จับมือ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 
แล้วก็ฟินมาก
ปล่อยพี่นะพูดไปเถอะ
ใช่ไหม
พูดได้
แม่งเร็วมากเลยอ่ะสำหรับผมนะผมรู้สึกว่าครั้งที่นี่อ่ะเข้าใจคนญี่ปุ่นเลยว่าทำไมถึงอยากกลับมาอีก หรือว่าทำไมเขาถึงชอบมาเที่ยว
ครับ
maid cafe คนญี่ปุ่นเนี่ยค่อนข้างจะมีความเครียดเยอะ
อ่า
ทำอะไรทำคนเดียวช่วยตัวเองสูง เดินทางคนเดียวกินคนเดียว พอมีแบบสาวๆที่น่ารักอย่างนี้มา take care
รู้สึกดี
ใช่ตัวเราเองอ่ะยังรู้สึกอยากกลับมาหาเขาเลยอ่ะ
เออมาได้
เออ
มาแล้วจับมือจับมือจับมืออีกแล้วโอ้
เฮ้ยเนียนเนียนเฮ้ยเนียนเนียนเนียนผมจับแล้วครับจับต่อ
ย จับมือเก็บก่อนนะ
ก็รู้สึกว่า service เขานี่น่ารักมากไม่มีที่เมืองไทยเนาะ รู้สึกว่าแบบอย่างเช่นเขียนหน้าพี่นาอะไรอย่างเงี้ยเป็น service ที่แบบเออน่ารักจริง
อันหนึ่งนะแต่แกก็เป็นผู้หญิงญี่ปุ่นนะแกควรทำอย่างนี้ให้เป็นบ้างรู้ป่ะที่หลังมาได้มีใครมาดูแลพวกพี่ๆบ้าง
ถามมันก่อนนอกจากต้มมาม่ามันทำอะไรเป็นบ้างไข่จงไข่เจียวอ่ะ
ๆไม่เป็นค่ะ
โอ้ย
จะบอกว่านี่จริงๆมัน maid cafe เนี่ยในญี่ปุ่นก็มีเยอะมากแล้วอย่างที่เขาบอกว่าเนี่ยเราเป็นคนไทย คู่แรกนะฮะไม่นับไอ
อันนี้ไม่ได้เขาไม่นับเลย
นี่ <laughs> ไม่นับมันเป็นเชอรี่ที่พูดได้
<laughs>
<laughs> เรียกได้ว่าอาจจะยังมีหลายคนที่ไม่เคยมาเลยแหละ
ใช่
เนาะเราเป็นคู่แรกเพราะฉะนั้นเนี่ยเรามาเปิดซิงให้แล้ว
เออ
อย่าลืมตามกันมา
ถูกต้อง
นะครับผม
บรรยากาศก็ประมาณนี้บางคนอ่านในการ์ตูนเนี่ยนึกภาพไม่ออกพวกเราพามาดูแล้วนะจ๊ะเอ้ยมือทำอะไรกูเนี่ย
<laughs>
<laughs> อ่ะครั้งนี้ครับขอบคุณด้วยซัมมี่ นะฮะและขอบคุณด้วยกับสองสาวอีกต่อ ครั้งต่อไป ii ne Japan จะพาไปบุกที่ไหนนะครับอย่าลืมติดตามได้ที่ Facebook Fanpage ของ ii ne Japan นะครับผม
แล้วก็อย่าลืม subscribe ด้วย
ใช่แล้วนะครับตอนนี้พวกเรานะฮะทั้ง 3 คนและก็ 2 สาวขอลาไปก่อนเจอกัน บ๊ายบาย สวัสดีครับ ii ne Japan ตอนนี้นะครับ ใครบอกว่าเมืองไทยเราเนี่ยเป็นผู้นำการบูชาลูกเทพ ไม่จริง ถามว่ามีอย่างเงี้ยมีตุ๊กตาทั้งหมดในร้านเนี่ยมากี่ตัว
เขาบอกว่ามีเป็นร้อยร้อยอันเลย
เป็นร้อยแบบเลย
ใช่เพราะมีทั้งเล็กทั้งใหญ่
อย่างตัวนั้นคืออะไรอ่ะ
ตัวไหนตัวไหน
บอกถามเขาดินั่งอยู่ที่โต๊ะอ่ะเขานั่งรอเราอยู่อ่ะ
อ๋อนั่งรอเลย
นั่งรออยู่นานแล้วเนี่ย
身長が160センチくらい
มารอที่ท่าน้ำทุกวันเลยอ่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ร้านตุ๊กตานะคะ อย่าลืมนะคะ แวะมาหาเราได้ทุกวัน อุ้ยน่ากลัวว่ะ จับแล้วเป็นไงไม่รู้
ไงรสชาติ
อร่อยว่ะ อร่อยว่ะ
เขาทำด้วยความรัก
น่าจะใช่นะ ดู inner เขาแรงอยู่เมื่อกี้ เฮ้ยอลิสทำไมกินเยอะจังวะ
หิวหิว
นาลิสทำไมกินเยอะจังอ่ะ
พี่เคยเห็นอลิสกินน้อยเดี๋ยว
อะไรกันเนี่ย
ใช่ฟินเลยทีเดียว นะฮะ
อร่อยด้วยแต่มือเขาอะ หอมกว่า
ไอ้โรคจิต ขอดมเลย
เฮ้ย